สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมภาพกิจกรรมวันเด็ก ที่โรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูล พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันค่ะ
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
เข้ามาทักเพราะฉันน่ารักใช่มิใช่มิแล้วที่เข้ามาใกล้ๆเธอคิดอะไรใช่มิใช่มิมันนั่งหล่อๆได้ใจฉันแทบละลายดูดีดูดีมันเขินนะเธอมันเขินนะเธองงงิงงงงิงงงงิ
เป็นมาแวะมาเวียนเวียนมานั่งมองตาของใจเรื่องไรคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ แต่เธอมาลองบอกมาว่าฉันจะผูกใจให้ไวไวจะเก็บไปพิจารณา
ทำไมคนเราต้องเจ็บเศษความทรงจำก็ยังต้องเก็บครั้งแล้วครั้งเล่ากับละครที่น้ำเน่าชีวิตผมเหมือนกับละครช่องเจ็ดรถเคลื่อนขบวนไปที่แจ้งวัฒนะเธอไม่ได้ต้องการใดเธอต้องการแค่ชนะคิดถึงตอนที่นั่งรถจับมือเธอแน่นชะมัดและจริงๆผมก็เศร้าแต่ก็คงแค่ระยะเสียงที่บนจอหัวใจมันดังตึกตักความรักมันไม่ใช่แบบฝึกหัดผมไม่รู้จริงๆว่าทำใดผิดแต่ที่ดูแน่ๆตอนนี้ก็คือว่าผมอึดอัดผมนั่งเมาในเวลาดึกจัดความสัมพันธ์ของสองเราตอนนี้มันเริ่มสึกหนักพยายามที่จะให้ลืมเรื่องเราหยิบเข็มเบอร์สี่เอามาใส่น้ำหมึกสัก
การจับฉลากวันเด็กนะคะ และนี่คือบอร์ดจับฉลากวันนี้เรามาดูกันว่า
ส่วนรวมหนึ่งทับสี่นะคะแนน
และนี่
อันนี้รูปนี้เป็นประกาศมอบให้ครูหินนะครับ อ่า
น้ำหรือใครอยากสดชื่น ขอเชิญมาซุ้มโค้กได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ อุ้ย ใช่ วันนี้หนูจะขอสอบถามครูบีว่ารับประทานบ้างคะ
ค่ะวันนี้นะคะมีตำปลาร้านะคะ แล้วก็ตำไทยนะคะ แล้วก็ตำป่าค่ะ
นะคะ วันนี้หนูขอสอบถามครูบังออนนะคะ
ค่ะ
ว่าครูออยมีเกี๊ยวอะไรมาแจกนักเรียนบ้างคะ
อ่ามีเกี๊ยวไข่นกกระทา ฮอทดอกแดง แล้วก็ลูกชิ้นค่ะ แล้วก็หมู นี้เกี๊ยวไข่นกกระทาค่ะ ก็กรอบกรอบฟันแตกอะค่ะ
ขนมปังปิ้งนี่มีไซส์อะไรบ้างคะ
มีไส้ชาไทย ใบเตย แล้วก็สังขยาอัญชันฝอยทอง แล้วก็พริกเผาหมูยองค่ะ
วันนี้หนูขอให้คุณนกคุณนกแนะนำเมนูยอดนิยมหน่อยค่ะ
น่าจะเป็นตัวสังขยา แล้วหอมอร่อยมากเลยใบเตยของเรียนเราเอง
ค่ะ
กินไหม
ขอบคุณค่ะ ใครสนใจขนมจีบซาลาเปาไม่ต้องไปถึงเซเว่นแต่เขามาให้ถึงที่นี่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูขอสอบถามอะไรนิดหน่อยได้ไหมคะ หนูอยากสอบถามว่ามาจากไหน
มาจาก อำเภอบึงสามัคคีค่ะ
ให้นักเรียนรับประทานบ้างคะ
มีขนมจีบไส้หมูแล้วก็ซาลาเปาไส้หมูแล้วก็เค้ก
วันนี้ครูเอทำอะไรอยู่คะ
ทอดลูกชิ้นชุบแป้งเลี้ยงเด็กค่ะ
ค่ะ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ค่ะ
รู้สึกยังไงกับกิจกรรมวันเด็ก ปีนี้มั้งคะ ย่างถูกค่ะเลย สวัสดี ร้านข้าวเหนียวไก่ย่างค่ะ Amazing. รู้สึกยังไงกับกิจกรรมวันเด็กปีนี้มั้งคะ